คันว่าเจ้าได้ขึ้นขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญาอย่าจะลืมเจ้าหน้าผู้ขี่ควายขอนกาคันได้เป็นนายห้างอย่ามาดใหญ่คันได้กินแกงไก่ต้ม อย่าลืมก้อยมดแดงเด้อครับผมขอกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้านนอกอิสระ channel ครับสำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็พามารับชมคลิปน้องอุ๋งอิ๋งให้กำลังใจอีหล้าน้อยกันครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับว่า จะเป็นแบบไหนเนาะให้กำลังใจอีหล้าน้อยกันครับผมขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับไปดูคลิปกันเลยครับผม
ฝากใจแล้วเขาก็ห่างเราหลั่งน้ำตาแทบมากี่หน แบกความช้ำมาจำนน หาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเพราะจึงแน่ นาย ไม่ทันเกมผู้ชายไม่รักเท่าไรว่ายน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองโลกความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกครา น้ำตาน้องไม่เคยหลบหนี มันเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา เขาก็ฝากหยดน้ำตา เราน่าได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นหัวใจเราส่วนเขาได้เจ้าสาวตอบแทนก่อนพี่น้องก่อน อุกอังแค่มีแฟนเสียท่าอุกอังแค่มีแฟนเสียท่าเปิดสัญญาเปิดราคาของวิชารักเรียนแก่พอไอ้ทางแนวพายแล้วพายสิ่งเล็กมาตัวมีแต่เรามาสวยก็ยอมใจ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใช่ผ่านมา น้ำตาฝากไว้ ยอดตัวเพราะค่าน้ำตาแพงไกล ดอกเบี้ยช้ำไว้ตอกย้ำสวงใน แต่กลับไม่ไหวกว่าบาทไทยแข็งตัวตามัวอย่ามาตัววอนานได้โปรดสงสารในธนาคารบางสีวอนหนุ่มๆรีบมาทอนปิดบัญชีช่วยให้มีน้องจะมีของพันแทน คนยังไงจ้า คุณผู้ชายที่ช่วยขอบคุณคุณผู้ชายที่ช่วยที่ร้อยลงกับมาให้น้ำตาให้ น้องยิ้มได้เพราะว่าอายยกเสียหัวเลือกคนกลัวเลือกเดินทางเกี่ยวหากไม่ตีก็ใจน้องเดียวเชิญชายใจเดียวมาปีแฟนมาปีแฟน ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะพิเศษพิเศษคุณแม่ด้านหน้าเวทีกันแล้วกันนะจ๊ะเด้อทีมงานมาส่วนส่งเสียงดังๆแน่จ้าแดนเซอร์จ้า อายเอินลาน้องยืนน้ำตาไหล อายเอินสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่ที่ให้สุดหัวใจ เจ้าหวันไหวย้อนภัยจึงลืมนางสุดเส้นทางหักเขาละบ่อายเหลือเจ้าหมายแจงซอดแดกผู้สมน้องเป็นสาวชาวนาปากคงตมมาตกหลุมอารมณ์ผู้หลอกลวงยังไงจ้า คิดฮอดตอนเดินควงอายจะมาคิดฮอดคำสัญญาอายบอกว่า ให้หัวใจอายรักเลยจากกันหรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเลียงเพียงหน้าหน่อยว่าส่งพรกระเดาใหญ่เพียงหน้าหน่อยว่าส่งพรกระเดาใหญ่ใจว่าส่งลีตอนลีตอนเลยบ่ได้คู่ค่าเรือจำกาว่าส่งทองนาทางเขาบ่งามบ่หมูเปล่าพี่ใส่คือดาวแต่เจ้าหามหากเขาจึงบ่พี่น้องกับอ้อสำเนียงสิดีได้เราฟังเขา ทิมโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตอมน้องว่าสมใจน้ำเบาพี่ชายผู้รวยโลน ยังไงจ้า น้องหักเจ้าหลายๆที่หมดหัวใจเจ้าหน้าคนเสือ อายคิดฮอดในเด้อว่าฉันรักเธอแล้วฉันเห็นเมินเตอ ถึงว่าอายนั้นปล่อยมือ ถึงว่าอายนั้นปล่อยมือเรื่องเหตุเรือน้องคงลืมได้ลง จื้ออยู่บ่หัวใจทุ่มเทกับเขาคักหลายคนมาเที่ยวก็เมื่อตอนสุดท้ายเจ็บจำดังเหมือนน้ำพักหลังใจ น้ำตาไหลผู้โตเจ้าของ ถ้าบ่ได้แม่นผู้ แฟนก็เป็นแฟนเพิ่นนะ สู้ก็เป็นสู้เพิ่นน้องได้เอิ้นแค่หน้าแฟนเก่าขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องหักคืออายเป็นผู้สอนเจ้าวิชารักเราได้ดี ลาลา ไปวางวางน้ำเขาสาพีไปวางวางน้ำเขาสาพีครั้งนี้แล้วอายแล้วอายหนอน้องจ้ สีเหลือเคยสูดเพิ่มก็ย้อนว่าซื้อเอาหลายก็เลยโยนหัวใจทิมลงนอตมจอยลงตมแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อเอาละเนาะบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ๋า เวลาให้มันลืมความช้ำก็เป็นจำก็ต้อง ระวังกำเวร ระวังกำเวร ไว้เด้อ ไปกันต่อกันค่ะ ยายแก้มจ้า ยกใจใจดูน้ำกันจ้า ยี่แล้วที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวต่อย้อนไปอายุแก่ได้ใบตาพอดี มาถึงก็พักต้องสุขเพียงอายฉันเรียกลายไม้ไม่รู้ของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียี่แลมโซพีก็บอกมาที่ตลอด ชีวิตยายแล้วนั่นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมจำฟังแกเล่าความรักยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทนเลือก็ต้องมายืนท่าเรียงอะไรทำทั้งเพลงเพลงจังหวะดี พอยังได้ยังสายเอวก็ดีสายคิดว่าที่ได้เคลื่อนที่กันตาย โอ้ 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 ฮะโอ ฮะโอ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  ละนา จากคนเพชรจ้า เฮ้เฮ้ ลูกขึ้นเด้อจ้าเด้อ บัดนี้เยแลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเท่ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ ก็ได้เพลงก็แจวแววสาใจราแต่ลืมพ่อไปสุพยาพันโท ขอบอกเอลำตาสาวเนี่ยจ้า บัดนี้แกลำแกเหล่า ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเบารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้งานชุกตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจวแววสารในราแต่ดูขอไปพัทยาพักโพ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ เสียงว่าสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะ Thank you ชิคโกแลตค่ะ
โอเคซิกาเลตสะดอก
อ๋อ
แช่งกิ้วซิกาเลตมาทางไหนอีก
เห็นว่าคือบ้านคือเมืองเพิ่นยังมาพ่อ
เออบ่คือผู้ใดดอกคนนั่นน่ะ
ทีมงานนักมวยส่งเสียงดังๆนะจ๊ะ
อุ้ยคักแน่เท่าวันนี้
ผู้ใดหนีแฟนมาเที่ยวจ้า
เอาคือหลายเถอะ
อ๋อ คือว่าจังสัน
บ่มีหนุ่มโสดสาวโสดเลยบ่
มีบ่จ้า คันมีส่งเสียงเลยเด้อจ้าเด้อ แปลว่าทุกคนนี่มานี่แม่นบ่จ้า ลอยแฟนมาเที่ยวแม่นบ่ เอา <laughs> คุณแม่ล่ะจ้า คุณแม่หนีคุณพ่อมาใช่ไหม
โอ้รุ่นนี้ยังสินี้มากอยู่
ไม่ได้หนีโอ้ยไม่ได้หนี
ถือตาหมากมานำอยู่
เพิ่นมาน้ำกันอยู่เพิ่นมาเป็นครูอยู่บางทีนะ
จ้ะคู่ไข่คู่มัน
แมนค่ะบ้าพี่ตูตาหักตาแพง
<laughs>
อีหลางามเพื่อนในลูกประจ้า
โอ้ย ยังไงยังกล้าถามมาที่นี่
ให้มีกำลังใจเหตุงานแน่
เอาตอบไปเบิ้ลจักบาทได้พี่น้อง
โอ้ โมเมนต์พากันเต้นอันเต้น เบิ่งหมอลำว่าสันก็เลยบ่อยากตอบเพิ่นว่าเมื่อยเต้นเพิ่นว่า <laughs> ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีเด้อค่ะเด้
ป้าดผู้ใดยืนอยู่ทางพุ่นน่ะ
อ อ๋อ ทำไมลูกตัวจริงกับ ในจอไม่เหมือนกันจัง โอ้โห
สงสัยโอ้กล้องขอบกล้
กล้องเขาดี
องจุดที่ลาย
สุดยอด ขอบคุณค่ะขอบคุณจูดี้ไลท์ด้วยนะคะสวัสดีพ่อแม่ FC ทางไลฟ์สดน้ำเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆค่ะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า
ไปทางไหนอีก
พาเพื่อนมวนต่อจ้า
มวนต่อมือกันพ่อกับพี่น้องอีกเดือนหนึ่งอยู่พี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอ หนองฮี มือเอื้อนบ้านเสาแห่
อย่าถามบ้านเด้อเรา ผู้เบาคนแรกกะแหกอกหักกะแกันทางโคตรอายก็ได้หากพี่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังได้ ละน้อ บาดนี้ พิเศษน้องโสดสาวโสดที่โดนเทเด้อจ้า
ผลงานเพลงใหม่ล่าสุด ของน้องอุ๋งอิ๋งครับ1 วัน 1 ล้านวิวผู้บ่าวคนแรก
เปิดหน่วยเลยเด้อหัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขหักมาออกโตกาบอายมีคนใหม่แต่บ่คืนยังหักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แล้วนี้ ไงทองปังงางบ้านผู้กองนะฮักหมอลำใจถืออายเอาตีนยำบุญบ่ยังมองนี้ ผู้บ่าวคนแรกกันแน่โบกหักกันเหตุการณ์คักโอดอายก็ได้หักพี่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้เป็นน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณตี อายละปีถ้ากันอย่างนี้โอ้ยพิมพ์น้องเธอ ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีนะคะ ขอบพระคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังที่คอย support และให้กำลังใจตลอดนะคะอีหลาฮักพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้าเด้ออยู่เป็นกำลังใจให้หลาเด้อจ้า งานทองปังงางปานผู้กองนะหังหมอ ลำใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองนี้ One two three ผู้บ่าวคนแรกกันแน่โอ้คักกันเหตุการณ์คักโอดอายก็ได้หากพี่น้องโตนจากเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้เป็นน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณตี อายละปีถ้ากันอย่างนี้โอ้ ถึงน้องเจอ ผู้บ่าวคนแรกก็โอกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ การเวลาบ่ย้อนให้ไผกลับมาเด้อจ้าฮักเจ้าของหลายๆเด้อจ้าเด้อ วันกันต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันจ้า ขอเสียงคนที่เป็นเมียชาวนะจ้า หลายอยู่ตัวจ้าทางลอยเอ็ด ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้าเด้อ เสียงคนเลือ กันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตางค์เขาโม อีหยังก็พากันเว้าไป พิเศษสาวโสดนะจ๊ะ โยกเบาๆเด้อผู้สาวเด้อ โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ตามต่อยทางเลือกก็น้อยมากที่ด้วยเสียนจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมา กินอยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ้า เสียงคนเลือกันแรงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่ อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่จะเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นอายุ ใครมีเอวสายเอวนะจ๊ะ เตรียมตัวอีกรอบจ้า เสียงคนเลื กันแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ว่าอีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายอยากสิเห็นจังใดพ่อแม่เพิ่นตายอยู่ เสียงคนเลือกันแลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งแต่แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป สุดยอดอีหลีจ้า เฮ้เฮ้ เฮ้ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เสียงปรบมือสวดๆค่ะส่งเอาช่วงต่อไปก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ครับคนบ้านนอกอิสระ channel ครับมา ถ้ามารับชมคลิปน้องอุ๋งอิ๋งให้กำลังใจอีหล้าน้อยกันครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ คนบ้านนอกอิสระ channel นำในเด้อครับผม ไปแล้วครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อก่อนจะไปกะเบิ่งคลิปนี่ครับ มีคลิปใหม่ๆครับกดได้เลยครับผมกดเลยครับผมกดตรงนี้เลยครับผม